พี่น้องเมืองครับผม นวดไข่ไหม อ้าดู มีฮอดไข่พี่น้องเมืองครับผมโอ้สุกอยู่ สุกอยู่สุกอยู่ โอ้เมืองครับผม โอ้ โว้ โอ้ โอ้แต่ว่านี่มันยังไม่สุกปานไหนเอาเอาไว้ก่อนมึง ไข่ปลาคอ ครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องทุกคนทุกคนนะสำหรับวันนี้ไม่ต้องอย่างมากมายดอกนะฮะเสียงก็ค่อนข้างที่จะเปลี่ยนไหลนะครับย้อนไปตากฝนใต้อึ้งอะล่ะ <laughs> อ่ะมื้อนี้ก็ห่างหายจากอึ้งนะฮะมื้อนี้ก็สิมาแก้มือนะครับเป็นปลาคอเผาขี้ตมนะฮะพี่น้องบอกว่าพี่จ่าครั้งที่แล้วพี่จ่าบ่ได้ใส่ฟอยล์มันก็เลยเปื้อนมารอบนี้ผมขออนุญาตใส่ฟอยล์กันแล้วกันนี่ นะฮะปลาคอใหญ่แซ่บๆเอา ทุบตะไคร้ เฮ็ดกินง่ายๆ เอา ยัดเข้า ยัดเข้าปาก เอา ใบมะกรูด ใบมะกรูดก็ยัดเข้า มันจะได้หอมนะพี่น้องก็ไม่ได้หรอก เกลือครับผม เอา เกลือโอบเข้าไป เอา คอเผาเกลือมันแซ่บๆ เสร็จแล้วก็ห่อครับผม อ่ะ ห่อก่อน ชั้นแรก ชั้นที่สองค่อยใส่ขี้ตมเนาะ นี่ โอ้ เอา ประมาณนี้ครับผมนะฮะเดี๋ยวเราจะไปห่อขี้ตม ไปพี่น้องไปห่อขี้ตมครับผมไป ขี้ตมครับผม เอา ขี้ตมโอบเข้าไป ตมโอบเข้าไป แล้วเราสิโอบจนมิดเลยครับผม ไม่ต้องเอียงมากมายดอกมือเนี่ย อึ๊บ เป็นดินท้าม ข้าวเหนียวสิว่าติดมือผมหมดเลยนะ <laughs> เฮ้ย เล่นขี้ตมคักแค่ละ เฮ้ย โอ้ <laughs> โอ้ขี้ตม เดี๋ยวแปลงไฟก่อนครับผมมาเลย นะแปลงไฟให้มัน ให้มันเข้าเผาได้ครับผม เอา เอาปลาเขาที่เขาเตรียมไว้นะฮะ เอาลงเลยอึ๊บโอ้ โว้ โอ้ โห สุดยอด นะพี่น้องนะฮะหลังจากที่เขาเผามาสักระยะหนึ่งแล้วครับผมผมไม่รู้ว่ามันสุกหรือมันไหมหรือมันบ่สุกหรือมันจังไหนนะฮะ แต่ว่าผมสังเกตพี่น้องเมื่อนี้ครับผม นะผมสังเกตว่าดินมันเริ่มแตก แตกและแห้งแล้วนะครับเอาเดี๋ยวเคลียร์ไปพุ่นมาเนี่ยเอา โอ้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  โอ้ โอ้ โอ้สุกบ่เลยพี่น้องเลย ฮะ สุกบ่เลยเนี่ย ฮะ เอา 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 มุนมัดมาเนี่ยเอา โอ้พี่น้อง สุกบ่เนี่ย ฮะ <laughs> โอ้พลาดอีกแล้ววะเนี่ยผมเนี่ยนะฮะ โอ้ อย่าพลาดเด้อ โอ้ขาดเลยพี่น้องเอ้ย มาขยับมาโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว ขยับมาขยับมา โอ้ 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 เดี๋ยว ฮอนฮอนฮอน น่าจะสุกอยู่มั้งผมว่าเนี่ย เอ๊ะ หรือเปล่า สุกอยู่บอกวะ <laughs> โอ้ โอ้ทรงทรงสีบสุกปานไหนพี่น้อง <laughs> โอ้ โอ้ฮอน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  อ๋อบางมองกับไม่ บางมองกับไม่ครับผม กินง่ายๆแบบนี้แหละผมก็เลย เอา บางมองกับไม่ เอา มองเดี๋ยวบ่สุกก็ค่อยไปอันนี้กันไหม <laughs> ไม่ต้องเอียงมากมายดอกไหนมองดู เป็นจังได บ่สุกกับสิหวานละมั้งเดี๋ยวมึงเนี่ย มาพี่น้องมาบ่ต้องเอียงมากมายดอก โอ้ เอา ต้องอย่างมากมายดอก เขาทุ่งให้ทุ่งนาก็มื้อนี้กันเลย เอาค่อยเก็บค่อยเมียน เอา เจียวอัน อันเอียงก่อนล่ะเจียวปลาแดกบ่ เออ ความนี้เนี่ย ลวกอันดอกอัน พี่น้องเคยกินมั้ยเนี่ย แคปลาครับผม แคปลา อันนี้หมักงูเงี้ยว โอ้ยเอา นั่งดีๆก่อน โอ้ย มามาพี่น้องมา เขาน้ำซ้ำปลาน้ำกันมื้อนี้กันเลย ไม่ต้องอย่างมากมายดอก เอา อืม สงสัยน่าจะสุกได้หมองห่างผมว่านะ หอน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  อืม เดี๋ยวพี่มังใส่มันจากบาดก่อนพี่น้อง ไม่สุกบ่ สุกเลยแม่เนาะอืม อืม โอ้ พี่น้องเมืองครับผม นวดไข่ไหม อ้าดู มีคนไข่พี่น้องเมืองครับผมโอ้สุกอยู่ สุกอยู่สุกอยู่ โอ้เมืองครับผม โอ้ โว้ โอ้ โอ้แต่ว่านี่มันยังไม่สุกปานไหนเอาเอาไว้ก่อนมึง ไข่ปลาคอ อืม แบ่งจากกล่องกินก่อนเอา <laughs> แหมแซ่บวะ โอ้โคตรฟินอ่ะ นี่เปื้อนนี่เปื้อน เล็บอาจจะดำเลยนะ ขี้ตม เอ๊ะมันมีเอียงอยู่ข้างในนี่วะ หึ มันกินเอียงมาเนี่ย โอ้ นี่พี่ลองมือกับผม <laughs> ใส่มัน คุยเจียวไป ตรงนี้มันยังไม่สุกไปไหนนะ เดี๋ยวไว้เป็น ลงไฟก่อน แต่ว่าแสบ โอ้แสบคัก โอ้หอนหอนหอน ครับผม แบบเป็นเส้นเป็นเส้นนะมึงสีออกคือไก่เนี่ยพี่น้องมึง มึง สีออกคือซีนไก่นี่ไหม อืม แบบสีออกคือซีนไก่พี่น้องมึงครับผม ว่าพื้นปิ้งปลานะ ตำแจ่วสมผักเสียนสุดเท่านั้น อืม สุกบ่ล่ะ สุกบ่สุกก็บ่ต้องอย่างมากมายดอกพี่น้องเอา นี่ ปลาเบิดตัวก็สิมีแซ่บมองนี่แหละมองเดียว <laughs> นะแต่พี่ยาก็ไม่ต้องอย่างมากมายดอก รู้สึกว่าบ่ไม่สุกปานใดป่ะ แต่บางห่างสุกแน่นอนเนี่ย สองสามมือว่าหันอากาศร้อนร้อนพี่น้อง ใครแน่ถ้าฝนตกลงมา พอดีเขาเจ้าสูบปลานะฮะสูบปลาอยู่นานอย่าง เคยได้มาตัวหนึ่ง ต้องบีเมืองกลางมันพร้อม บอกได้คำเดียวเนื้อโคตรนุ่มอ่ะ อันนี้เป็นฝ่ายพี่น้องเมือง ฝ่ายแห้งแล้ง <laughs> หาน้ำฝนเลยพี่น้องเอ้ย แล้วลึกก็คือประมาณสามเมตร นะ เจ้าบอกนี่นะฮะถ้าเวลาน้ำมันมาเนี่ยโอ้ เป็นตะย่าน นะฮะมองสันที่ข้างเทิงที่พี่น้องเห็นนะครับเพียน้ำเพียงพี่ ข้างล่างไม่ต้องเบ้าถึงนะฮะข้างล่างน้ำที่หมุนใส่ใกล้นะไปนี่ เป็นตะย่านครับผม กินง่ายอยู่ง่ายพี่น้องนะจะไป เฮ็ดอย่างมันยากนะฮะ ก็กินก็อิ่มก็เวลาไปเฮ็ดอย่างอื่น ถือว่าบ่บ่ประทับใจปานใดนะครับปลามื้อนี้ บ่หัวสุกบ่ค่อยดี ก็ว่าก็ ถือว่าโอเคอยู่นะครับ โอ้ ก็เป็นน้ำเย็นๆนะฮะน้ำแป๊บสงแป๊บซี่น้ำ อัดลมนะครับก็ว่ากันไป พี่น้องถามผมมัน อันพี่จ้าอันแก้วอันนี้อยากได้ดิว่าท่านแก้วกระป๋องนมตามีสมัยก่อน นะครับบ่ต่ำก็สี่สิบปีนะ ถ้าผู้ใดเกิดทันนะครับก็ลอง ลองเมืองนะครับว่าบ้านผู้ใดเคยมีเนี่ยนะครับมันเป็นสแตนเลสบ่หรือเป็นอหย่างสักอย่างนี่แหละหรือเป็นอลูมิเนียมบ่หรืออหย่างนะมันแข็งดีไหมพี่น้อง นะฮะอายุบ่ต่ำก็สี่สิบปีครับผม ตั้งแต่ทำแม่เราเป็นเด็กน้อยก็ท่านเราว่า อืม ตั้งแต่ยายซื้อมา มาเลี้ยงลูกนั่นแหละนะฮะมันก็เลยหลงเหลืออยู่ เราอนุรักษ์ไว้นะครับกับอาจจะบิดเบี้ยวอย่างเนี้ยก็ว่ากันไปนะมันโน่นเนาะพี่น้องนะฮะ ป้าโถ มีความสุขแห้งครับผมนะมันอาจจะมุนแน่นะครับกับว่าต้องอย่างมากมายดอกนะฮะเดี๋ยวนี่ก็จะไปปิ้งไหม นะครับมันบ่สุกปานใดมองเนี่ยนี่ ยังกัน เป็นอันมาอยู่นะครับกะที บ่ต้องอย่างมากมายดอกนะฮะสมผักปิ้งปลามื้อนี้แซ่บหลายพี่น้องนะครับจังไหนต้องขอบคุณพี่น้องครับผมนะฮะขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกคนโก้นะครับที่ ติดตามที่สนับสนุนกันนะฮะขอบคุณหลายๆนะครับผมกับ บ่ต้องอย่างมากมายดอกมาพบพ่อกันคือเก่านะมื้อหน้าว่าพี่จ่าจะพาพี่น้องไปเฮ็ดอย่างแซ่บแบบนี้คือเก่าสำหรับคลิปนี้ขอตัวจากลาพี่น้องเพียงนี้ครับผมสวัสดีครับ